พระอาจารย์ครับอยากจะทราบอีกเรื่องหนึ่งที่เวลาพระอาจารย์อธิษฐาน ในวัตถุมงคลส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องทางด้านไหนครับที่วัตถุมงคลที่อาจารย์จัดสร้าง
คืออย่างนี้ฮะ จริงๆอ่ะปกติแล้วเรามาจะใช้เมตตาซะมากแต่ว่า
ครับ ครับ
เมตตาอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีแคล้วคลาดต้องมีคงกระพันแต่ว่าเวลาจริงๆแล้วต้องเมตตานำแล้วแคล้วคลาดรองแล้วก็เมตคงกระพันตาม
อือฮึ
สุดท้าย เพราะว่าอย่างนี้ถ้าเอาคงกระพันไม่น่าก็จะเหิม แต่พอเหนียวมากๆก็จะเหิมเหิมมากๆก็บางทีก็ไม่ได้เรื่อง
พระอาจารย์ครับแล้วมันมีโอกาสที่ของเสื่อมไหมครับพระอาจารย์
เสื่อมที่อยู่กับคน ที่เสื่อมที่อยู่กับคนที่ใช้ถ้าคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้จักมีความกตัญญูรู้คนมันไม่ค่อยเสื่อม แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเอาแต่โกงเขาอะไรเขาของดีเขาอะไรก็ไม่ประโยชน์
พระอาจารย์ครับแปลว่าของทุกอย่างที่พระอาจารย์ทำก็ท่านก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือของถ้าไม่มีเสื่อมแต่เสื่อมที่คนไม่ได้เสื่อมที่ของ
ครับ เสื่อมที่ใจคน
ฮะคือของดีเราก็รักษาคนดีไม่รักษาคนชั่วจบ
พระอาจารย์ท่านได้ไปต้องไปสวดมนต์ไหว้พระด้วยไหมครับพระอาจารย์
อันนั้นส่วนหนึ่งฮะเป็นส่วนหนึ่งก็คือถ้าบ้านยิ่งปฏิบัติได้ยิ่งทำความดีได้
ส่วนหนึ่ง
ของก็ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็หมั่นทำบุญทำทานเพราะของเนี่ยของดีเนี่ยมันจะคอยเน้นอยู่เรื่องว่าต้องทำบุญนะ มันต้องทำบุญนะต้อง